ครับก็กลับสวัสดี FC แฟนช่องพ่อดาวนำโชคเมื่อนี้พ่อดาวนำโชคก็เลยมาฮอดมาถึงแล้วครับ บ้านพ่อตาจิต สูตรคำนวณสูตรหวยโบราณ อันนี้เพิ่นปลูกไว้หน้าบ้านนะครับนี่ ต้นผักหวานบ้านผักหวานป่า กำลังงามกำลัง พอดีเก็บ ครับได้มาติดตาม พ่อตากิจเพิ่น งวดมาหันเพิ่นก็ให้ เพิ่นเป็นเซียนล่างนะครับเซียนหลักสิบ ล่างหันเพิ่นให้8กับ9เน้นที่9รองที่8ก็เข้าคือเก่าละพี่น้อง ทางวันนี้แอดมินจะพามาติดตาม วันนี้สิได้ตัวใดครับมารับ ชมรับฟังนำกันครับ ครับสวัสดีครับพ่อตะกิดสวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ ครับครับสวัสดีคร
มัน
ั บ
บางหันมันก็มาอยู่
จังไดเนาะอยู่ดีสำบายอยู่บ่อันนี้แม่นหยังเนาะนี่เนาะ
โอ้ยกล้วยมัน
อันนี้กินบ่ไหว ปาดกล้วยมันเคี้ยไง พี่น้อง FC ไอ้กล้วยพ่อตาเราเคี้ยไงกินบ่หวาดบ่ไหวเอามาห้อยไว้ <laughs> เฮ้ยมันขาดบ่เด้อนี่ขาดต้มลงมาซะนี่เด้อ
ว่าขาดดอก
<laughs> ขาดต้มลงมานี่ <laughs> ทับเจ้าของกันแล้ว กับพระพี่น้อง FC มาติดตาม สูตร เลขล่าง บางหันให้ตะไดก็คือบางหันเหรอ
บางหันมันก็มา
ฝันว่าเห็นสร้างย่างดีเตี้ย
มันก็มา
โอ้ย
ยังหันมา 38นี่
ฝันว่าเห็นสร้างย่างดีไว้บางหันเนาะ บาดนี้ ว่ามาเก้าเนาะเก้ากับแปดอันเก้ากับ90 91 92กันบ่
อืม
90 91 92 93คันว่าแปดกับ81 82 83เลขสามตัวนึงเนาะ80
อืม
8 81 82 83งวดนี้ ได้พาพี่น้อง FC มาติดตามภารกิจคือเก่า ราคา มีสกมีหมัน มาหันได้10 บาทมาหันน่ะ
นี่
ซื้อล่องไว้
ได้หาสามได้50 บาท
เออใครอยู่หันว่าได้ขนมนมเนยอยู่
อืม งวดก่อนก็ได้อยู่50 บาท
อืม
งวด32
วันละ50 บาทก็เอาแล้วไว้เนาะ
เออเท่านั้นละ
เพราะราคา
มันบ่มี
ข้าวต้มขนม
มันบ่มีเงินซื้อแล้ว
กระสุนบ่หลาย ว่าสิเอาจังๆมันก็บ่จังจักเทื่อนั่นเด้มันเป็นเก้าที่ใครแล้วมันหั่นเนาะ เป็นแปดซะ91 92 93ซื้อไว้หลาย มันบ่ออกแปดมันออกตัวรองบัดนี้ ว่าสิหา ลอตเตอรี่ไว้ก็บ่มี ลอตเตอรี่ก็มีแต่เลข อิหยังบ่นี่เก้าบ่มีเลยบ่คั่นน่ะ <laughs> เลยว่าแปด เน้นแต่เก้าเนาะ
ตอนนี้แฮง
อืม
ลูกซื้อบ่ได้เลย
บ่งวดนี้แฮงดังคัก
ดังทั่วล้านเบิดล่ะ
บ่โอ้ยสิบ่โทษหมู่ซะเนาะบัดนี้
มันก็มาศูนย์กับหนึ่งเนาะหลักสิบมันน่ะ
งวดนี้มาศูนย์กับหนึ่ง โอ้เดี๋ยวสิจับ
หลักหน่วยมันก็มา เก้ามาศูนย์มาหนึ่ง งวดนี้
หลักหน่วยมาเก้ามาศูนย์มาหนึ่ง
นั่นก็ส้นกันศูนย์
เออศูนย์กับซ้นอ๋อ มาเก้ามาศูนย์มาหนึ่งศูนย์กับหนึ่งก็ซ้นกันอีก
อืม
เอา มันจะว่าเป็น0011บ่
จักแล้ว แต่ว่า
<laughs> ว่าเป็น00กับ11บ่เด้
แต่ว่าบอกลูกแล้วมันก็ มันซื้อบ่ได้ 09
อืม
0990
ตัวมากใน09
เออ0990
หลักหน่วยมาเก้ามาศูนย์มาหนึ่ง
อืม
หลักสิบมาศูนย์กับหนึ่ง
อืม
โอ้ นี่เป็น10บ่
นี่เป็น0110ก็เป็นได้
เออเนาะ คนมาเก้างวดนี่ผู้ใดก็90 90นี่
90น่ะมันบ่มีเลย
แต่มันบ่มีหรอกมันดังคักแล้ว ราคามันออกตัวพาดนี่บางอันนี่มันเน้นมันมักเก้าว่าซั่นว่าหั่น ว่าหั่นก็เก้าเก้าอยู่มันเลยมาเปลี่ยนเห็นบ่ นี่ล่ะมั่นใจหลายเก้ามันจะเป็นแปดก็ได้ เห็นบ่งวดนี้90 90มันสิเป็น
91ก็ได้
เออ91ก็เป็นได้ดิมันบ่ล่ะ มันศูนย์กับหนึ่งได้หลักสิบเนาะ
อืม
เอ้ยมันสิเป็น19แล้วนี่
1991ก็เป็นได้
อืม ก็ซื้อง่ายๆงวดนี้91กับ90กับ10 10มีบ่10
10ก็มี
เออมันเป็น10เนี่ยเนาะ
เออ1001นั่นก็เป็นได้
บ่แน่ล่ะมันเป็นสัญจรเด้อเลขงวดนี้
อืม นี่ล่ะก็บ่มั่นใจคักปานใดแต่ว่ามันเปลี่ยนคือดังแท้นี้
อืม
ที่อยู่
บ่ดังจังไดเลขมันคำนวณมันก็บ่ต่างกันเนาะสูตรมันก็สิมาประจบปบเป๊กกัน
ยังซื้อบ่ได้อยู่
อืม
90นี่
แต่ว่าตัวมัก
บ่มีเลยนะ
ตัวมักก็90นี่ล่ะติ
อืม
แต่กล้วยแท้งวดนี้
มันเป็นเลขสัญจรบ่ครับปานใด
มีแต่กล้วยกล้วย พ่อตาก็บ่มั่นใจปานใดนะครับงวดนี้ มันเป็นสัญจร
แต่ว่ามันเข้ามาทุกงวด
แต่ว่าก็หยิบลอตเตอรี่ไว้จักหน่อยแหน่ คันมี 90 09 ก็เอาไว้แหน่เด้อ เอา มันสิเป็น 09 นี่เนาะ
เออ 09 90 ก็เป็นได้
เออ เอากลับไปนำ ตัวเน้นก็ 09 90 หันก็เอาแต่ 93 83 เอา 10 บาทไปนี่ <laughs> ให้ 10 บาทได้หัวเราะกันนี่ โอ้ย 10 บาทก็ซื้อเป็นเนาะ ซื้อเป็นจังได๋เนาะ มันบ่มักกันเด้ 83 มันน่ะ <laughs> แต่ 93 มันน่ะ ก็เลยฝันกันมีแต่ช้าง เห็นแต่ช้างใหญ่อยู่นี่นะ <laughs> โอ้ย เลขปฏิทินเป็นเลขปฏิทินนี่ เลขปฏิทิน ปึ๊บ เอ้า คือปัจจุบันที่ 6 คุณบัดนี้ ฮะ
เขาบอกวันที่ 1 วันอาทิตย์นี่
ไปอยู่วันที่ 6 คนวันนี้เลข เดี๋ยว โอ้ มาฮอดอยู่วันที่ 6 โอ้ ลงมือเป็นปฏิทินมาเลย ธรรมดาที่อยู่วันที่ 1 นี่เนาะ เดือนธันวา ที่ 1 ธันวา อยู่วันที่ 6 ธันวามื้อนี้ โอ้ 05 507
ถ้ามันเป็นเลขสัญจรมันจะเป็นจังได๋แบบนี้
เป็น 9 มันสิเป็น อะหยังก็ 90 มันสิเป็น 91 ติ
แต่ว่าเลขศูนย์นี่มันเข้ามาประจำอยู่ แต่ว่ามันเป็นเลขสัญจรบ่นั่นปานใด แต่ว่ายังคือ
แต่เก่าจันทร์นี่เข้าบ่
ฮะ
สัญจรนี่เข้าบ่ แต่เก่าก็เข้าแน่บ่เข้าแน่ล่ะติ
มันเข้าอยู่ แต่ว่ามันจับบ่ได้ มันเป็นสัญจร
มันก็เข้า ก็เข้าตัวหนึ่งนี่ติ ลางเทื่อก็เข้าสองตัวยังไคอยู่ดีเนาะ เข้าหลัก 10 กับหลักหน่วย นี่เข้าแต่หลัก 10 บัดนี้ เพราะว่าหลัก 10 บ่เคยพลาดแม่นบ่ล่ะ เข้าหลักหน่วยจังซี่แหล้ว
แต่ว่ามันจับประกบกันแล้วมันก็กลับไปกลับมาก็เป็น 12 ตัว บ่พลาดอันนี้
คันเอาคันเล่น 12 ตัวนี่บ่พลาดเลย
บ่พลาด
โอ้ เราสิจับให้พี่น้อง
ถ้าเอาหกตัวมันจะขาดแน่ เพราะว่ามันเป็นตัวกลับมันสินะ
แม่นๆ คันบ่กลับมันก็สิ บ่คักซื้อเลขเนาะ
งานซื้อเลขบ่เคยขับจักเที่ยนี่นะ
มันต้องคักจักหน่อย ต้องกลับจักหน่อยคือกล้วยนี่แหละอันว่า บ่คัก
มันกล้วยมันแตกมันอันนั้นมัน
มันอันนั้นตัวนี้มันอันต่ำอิหยังกว่านี่ แล้วมันล่ม
บ่นี่ บ่พอลมมันอัน
ฮะนี่
มันตั้งแตกจังซี่มันถูกแดด
โอ้แดดครัวบ่นี่
อันแดดขัวดินี่
เปิดแดดจะได้มาแดดแรง
แต่ว่าได้ปั๊มตัว
แสดงว่างวดนี้เข้าแท้เลขกล้วยแบบกล้วยๆเลย เอาพี่น้อง90นั่นล่ะ ซื้อหลายตัว โอ้พอสบายไปใส่เนาะใส่เสียแดงมันจะโศกตะมันเด้อ ไปกดเงินเด้เจ้าว่างั้น <laughs> ไปนำกันไปกดเอาเงินเด้หั่น เล่า
บ่มีเงินกดคือว่าละ
เขาจะถือเลขหลายให้มีเงินกด เขาถือ10 บาทนึงก็ซ้ำนี่ละไปซื้อ
อืม
ผงชูรสน้ำปลา
เน้นบ่ได้
เนาะ
เลขศูนย์
สิแล้วเน้นๆไป90นี่จะสิไปออก91บัดนี้ <laughs> เน้นทั้งสองตัวรถ
แต่มักอีหลีนี่มันเป็น90เดี๋ยวนี้เลข
เน้นทั้งสองตัวรถ ปวดเด้ เอาพี่น้องพอตาเรามั่นใจ90 0990เอาตัวนี้ละเอ้า โอ้โห ตายทะเบียนรถ ไปจังไดมันคือจัง ซื้อยากแท้ลอตเตอรี่นี่ หาใส่ก็บ่มีติ
แต่ว่า บ่มีตัวลูกซื้อบ่ได้เลยอยู่พุ่น
ลอตเตอรี่หาบ่ได้พี่น้อง
อยู่ตรงสงพุ่นมัน
เลขมันเลขดังโพมเลขดังเขาเจ้า
หาซื้อบ่ได้เลย มันอยากได้90บ่ได้เลยบ่มี
90เจอเลขดัง เด็กกินน้ำกล้วยบ่มีบ่นี่ <laughs> หาไปตัวดี
บ่มีดอก
<laughs> เอาพี่น้อง90นี่ล่ะพอตาละมัก9009
แต่ว่าเลขบนนี่บ่
เราปล่อยใส่ไปแล้วเราก็นอนอยู่นี่แหละครับ ผู้เฒ่าอยู่เฮียนผู้เดียว ผ่านไปผ่านมาพอได้เบิ่งได้แยง
นี่เลขบนมันสิมาจังซี่เด้อ เลขบนนี่
โอ้บนก็มี
บนมันสิเป็นตัวนี้
โอ้เขียนแทนไหมเนี่ย
2 5 0แล้วก็
โอ้25
นี่อยู่นี่ อยู่นี่บนนี่บ่พลาดจักงวด
250 25058
เนี่ยมันเป็นเหลืออยู่เลขสี่โต
หมุน หมุนเอาบ่
หมุนได้นี่เลยบ่พลาด งวดก่อนคันบ่ตัดอัน
25058 เอาคอนี่นะ
คันบ่
อันนี้มันหลุด
ตัด21ออกว่าโป้รถดิ
โอ
21 12น่ะ
้ 250 25058
ไม่ได้หันเลขบนนะ
250 58
ครับในสมานี่มันจะเป็น12ตัว
เอาพี่น้อง25058หมุนเอาพี่น้อง เลขบนละว่าอยู่นี่ละ มันก็สิยากอีหยัง
มันเป่ามันกับเป่าหาหานะ
50 นั่นแหละเลข <laughs> ซื้อรถ50น่ะงวดนี่ พันธงเลยพี่น้อง50โอ้ ทั้งเลข3ตัวหรือเปล่าอยู่นี่ เข้า3ตัวเลยป่ะ
ขั้นเขาสามตัวงวดนี้งวดรุ่นมากสิพลาด
โอ้คันเข้า2ตัวเข้าไปเรื่อยๆ
ขั้นเขาสองตัวก็พลาด เออ
โอ้ สูตรหวยโบราณ
งวดก่อนหนึ่งวัด 2112ตัดออก
25058 โอ้ยมันเลขว่างามเตี้ย
เออเด็กของงามไหม
2112เราสิไปตัดให้พี่น้อง FC กันบัดนี้ โอ้
เขาบอกอยู่หันละเลขบนนะ
อยู่น้ำกล้วย
เราไม่พลาด
ปตาเราบ่ธรรมดาเด้ เสี้ยนเหล็กแต่ละมือแต่ละเว้นเราสิคำนวณอยู่นี่แหละนั่งคิดคนสูตรเราอยู่นี่แหละ เอาครับ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้เด
เออ้
อขอบคุณ
แต่ว่าบนนี้มักหาศูนย์นั่นแหละเลย
ติดตามรับชม ขอบคุณครับ